มานะผมคนดูนะผมอดีต roam เม็ดส้มสามตัวนะครับตีมี่นะผมเพิ่งกลับมาเล่นนะครับคนดูแล้วก็ย่างเข้าในห้องลุงเอ็มทันด้วยลุงเอ็มเปิดแรงคนดูนะครับสองที่นะครับผม เราก็จะลองให้น้องเขาเล่น roam เป็นที่ตีมี่ดูครับ เออลุงเอ็มอยากเล่นนาตาเขียป่ากับราชา roam นะแต่ว่าน้องก็เพิ่งกลับมาเล่นนะครับผมก็
หนูไปฝึกมาดึงไม่โดนแต่โดนเพื่อนด่า
ครับผมไม่ได้กดดันน้องนะชิวๆไปเลยครับน้อง เดี๋ยวผมจะเปิดโปรไฟล์ให้ดูตอนท้ายเกมนะครับน้องคนนี้ลุงเอ็มตกใจเลยนะครับเล่นยังไงติดเม็ดส้มขนาดนี้แล้วไป
กับศัตรูไปด้วยกัน
Immortal ด้วยเม็ดส้มหลายตัวมาก
พวกมันใช้ความศรัทธาเป็นข้ออ้างในการปลอบประโลมพวกอ่อนแอ
roam นะครับ มาเฮ้ามาพอกันเท่า มาดูกันครับคนดู ในเมื่อคนดูย่างเข้าทันนะครับ จบปนนะครับ ส่งหาหมอเลยลุงจริงเหรอหาหมอขมปี
นายดูน่าคบกับพวกปีหน้าซื่อเยอะ
เอาสปิริตมาด้วยนะครับเกมนี้เอามาฟาร์มครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เดี๋ยวจะออกเป็นลง ต้นเกมลงเท้าลกคูดาวก่อน
กำลังไป
ฟาร์มไวครับตอนนี้ฟาร์มไวนะครับนาตยาแรงต้นเกมครับ
เจ้าคู่ควรพอหรือยังก่อนจะตัดสินใครนะ
สวยครับ
First blood.
มันสามเดี๋ยวฟาร์มต่อกันนะ ระวังนะ เราจะเสียเปรียบเดนดอร์แค่ตัวหนึ่งนะครับที่มันปัดลูกบอลเราได้แต่เราก็
กำลังไป
ไม่หวั่นครับ
อยู่เฉยๆหรือตายไปเลยก็ได้
ไม่หวั่นครับไม่หวั่นครับ ไปเอาพี่น้อง ผมไม้ผมไม้ ผมไม้ผมไม้ผมไม้ เกือบครับเกือบนะครับเมื่อกี้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวไปฟาร์มต่อครับไปเรื่อยๆครับแถว
Dragon and Slayer have appeared.
สวยอโดสวยกันสวยอโดกันสวยอโดกันสวยอโดกันสวย
พลังที่เกินการ
An ally has been defeated.
Slayer has been defeated.
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
สวยครับอโดสวยหนึ่งตัวผ่านไปไม่เป็นไร เพราะว่าเราเอา skill ไปใส่
Defeated an enemy.
คองแล้วนะครับเราได้คองด้วยสวยสวย
Enemy double kill.
Dragon has been defeated.
สวยสวยสวยส่งหาหมอเลยยายสวยสวยครับ
skill ultimate พร้อมแล้ว
แสงสว่างไม่อาจชนะความมืดได้
อ่าแจ๋วแจ๋วแจ๋ว Immortal เดินเกมไวมากเลย ปุ๊บปั๊บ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 ถึงว่าเขาขึ้นร้อยดาว ที่ชั้นกอด
จะไปไหนงั้นเหรอ
An ally has been defeated.
ไปเติมนะครับเติมนะครับตีมี่เปิดมาอย่างนี้มีคนเข้าหลังลูกเอมนะครับ ผมไม้
An enemy has been defeated.
ผมไม้ ผมไม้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 ผมปีสองผม ปีสองไม่ถึงตีมี่ตดเข้าอย่างนี้ขมปี
You have defeated an enemy. Double kill.
มาครับผม ตีมี่เม็ดส้มครับอดีตนะครับยังเข้าทัน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี พร้อมแล้ว
ขอเคป่าหน่อยแล้วกัน เบบี้น่ารักจริงเหรอ
ถอย
ผมไม้ผมไม้ ผมไม้ ผมไม้ เอดอมาโอเค อยู่แลต้นเดียวให้ดีนะไปหาฟาร์มต่อก่อน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
อ๋อบนอยากเล่นอีกจัง เลยจังไฟก็น่า
super creep กำลังถูกส่งออกไป
จะไฟก็น่าตีหมีมาเลย
รวมตัว skill ultimate พร้อมแล้ว
เรียกไฟก็น่าคีบกำลังมาบีบเข้าไปเฮ้า บีบเข้าไปเฮ้า เรียกไฟก็น่า อิมมอร์ทัลอิมมอร์ทัล อิมมออิมมอร์ทัลโหมปี
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อิมมอร์ทัล
Ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
อิมมอร์ทัลโขมปีสอง ชีวิตตีมี่ผมไม่หนีครับ
An ally has been defeated.
เผื่อมีตายเกิดให้ผมเล่น
Triple kill!
อิมมอร์ทัลสวยครับผมตีมี่อิมมอร์ทัล
Ultimate!
อ้าวชิบหายแล้วลูกไปหวันก่อนไปเลยไปเลยไม่รอดแล้วแหละไม่รอดแล้วแหละ
Shut down!
ไม่รอดแล้วไม่รอดแล้ว
Enemy double kill!
<laughs> ตามต่อ ยายเล่นตัวไหนให้ดูหน่อยนะคะพิมพันธ์ ก็ไม่หรอ จะหลุดให้เล่นไปละเนี่ย หลุดให้เล่นไปพิมพันธ์เลย เราไปนะเราไป
กำลังไป
ตามต่อกันพัดต่อกันห้าสองแล้วห้าสองแล้ว โดนยังไงโดนม้าครับผมโดนม้าเป่าเอาเป่าเอา
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เราไปนะเราไปเราไปเราไป
An enemy has been defeated.
ผมไม้ผมไม้
Slayer has been defeated.
An enemy has been defeated.
สวยครับ เอฟซี เดี๋ยวไปฟาร์มต่อเข้า
Enemy ultimate.
ฝ่าไปเคลียร์กลางครับคนดู
ฝากดูแลป้อมด้วย
อ้าว ไหวครับไหวครับตัวนี้ฟาร์มไวครับนัทยา ล่างโดนสองครับ ใหม่ครับราชาใหม่มางี้ตันโดนแล้วใหม่ครับผมปี ตีจาดักหน้าเข้าไปขมปีหกนะครับ
You have defeated an enemy.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ราชาใหม่ อย่าไปมาอย่าไป ผมไม้ผมไม้ผมไม้ ผมไม้
ความยุติธรรมเป็นเพียงความปรารถนาที่แอบ
บอลสวยลูกบอลสวย
โคตรโค
ผมไม้ผมไม้ ผมไม้ มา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  ผมไม้อ่ะภาพต่ออ่ากลางอยากเล่นอีก
จะไปไหนงั้นเหรอ
โอโดบอกอาโดบอกขอไฟทักไฟหน่อยพี่ชายอาโดบอกยังเซ่ที่ได้ขมมา
เจ้าคู่ควรพอหรือยัง
ตีมี่ไม่ยอมอาโดก็ไม่ยอมครับผม ได้บูนไปแล้วเฮ้า อ้าว
โจมตีป้อมศัตรูเลย
อ้าวตั้นตัวอ้าวมาอย่างนี้ก็ขมปีสอง
Defeated an enemy.
ผมไม้ ผมไม้ พี่มด จะเปิดโปรไฟล์ให้ดูครับโอ้โห เรียบร้อยครับจังหวะนุ่งเอ็มตีคิงไม่ได้ครับผมมันโดนอาขาครับมันดูแต่โอ้
Shut down.
เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แต่ว่าเล่นกลางยับแล้วครับพี่น้อง
Your tower has been destroyed.
ตี จาลานวัดเข้าไปตีลานวัดตีลาน ตีลานวัดเข้าไปขม ปีเก่า
Ally has been defeated. Onslaught.
อ้าว
ถอย
ถอยได้ก็บุญแล้วถอยได้ก็บุญแล้วแลกไปดิครับเราไม่ตมปีครับผมสิบ โอ้โห อาโดกันไว้ให้นะครับ
An enemy has been defeated.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
แม่ ไรอ่ะนำอาโดครับ
Your team has destroyed a tower.
กันไว้ให้ลุงเอ็มเมื่อกี้รอดเลยครับ
โจมตี Dark Slayer
Your team has destroyed a tower.
ดากเป้าดากบอสวยน้องสวย
สิ้นสุดสักที โซ่ตรวนของข้า
นี่ ยายอ่อนให้เขาหน่อยมันมีตีมี่ครับมันก็เลยเล่นได้ครับก็เลยต้องจัดหนักๆหน่อย ไม่มันตีมี่กับนาตายามันเป็นคอมโบกันอยู่แล้วเพราะว่าเห็นไหม
Ultimate.
เวลาคนดูถามว่าอารมณ์ตัวไหนลุงลุงเอ็มจะพูดอยู่ประจำนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แจ็คปีหน้าอาโดอีนนะครับ
Destroyed.
แจ็คตีมี่อาโดอีนนะครับ พูดอยู่ทุกวันเลย
Has been defeated.
แจ็คตีมี่อาโดอีนนะมันเล่นกับนาตาย่าลุงเอ็มได้โคตรดีเลย มันมี stun นะครับ stun มันเยอะ ผมไม้
An enemy has been defeated.
ผมไม้ ผมไม้ผมไม
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
้ ผมไม้
An ally has been defeated.
ผมไม้ ผมปี ผมไม้
Dominating.
ผมไม้อ้าวผมปีสิบเอ็ดดีครับอย่างนี้สิบสอง
Double kill.
ขมปีดีครับพี่น้อง ผมไม้ ผมไม้ ผมไม้
Your team has destroyed a tower.
เปิดประวัติโลมให้ดูนะครับผมมันต้องดึง Immortal ฝั่งเขามาแน่นอนเลยเนาะ โอ้โห
Your team has destroyed a tower.
ของปี โอ้ยเกือบหัว โอ้ยเกือบหัวมาแล้วนะ
skill ultimate
แห้งเป็นแห้งว่ะอ้าว damage เท่าพ่อพ่อพ่อเอาโคมปีนี่ครับอย่างนี้ ไอ้มี่โตดใจยังซี่โตดแตกโตดแตงโตดเข้าไปโตดทอดมืออื่น ไปสวรรค์ก่อนเด้อตายเกิดแน่อ้าวมาหัดแม่ครับแม่
Been defeated.
เอ้ยแลกเอาแลกเอา
An ally has been defeated.
แลกเว้ย
Legendary! Enemy double kill!
เอามาเอามาเอามา
An ally has been defeated.
ถอย
สุดยอดสุดยอดสุดยอด เดินเกมโคตรเร็วเลย Immortal ตังแม่ผมครับ ตีมี่เขาเดินเกมเร็วมากสุดยอดเลยถือว่าขึ้นร้อยดาว ตีมี่
Executed.
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บไอ้
อุ๊ย ขอบคุณที่ติดตามจ้า
Your tower has been destroyed. Shut down.
ตังแม่ ขอบคุณที่ตามครับ
Onslaught.
ไปเอาตังแม่เอา เอาไม่เอา อิมเมาอิมเมา
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที โจมตี
ไปเอาตังแม่ อิมเมาแถมยังมีอาโรอีนด้วยนักยาสปายเลยเกมนี้
Dragon has been
นี่จะโตยิงเมียสองตีไอมานะครับ เมียสองเลยตังแม่สูตรใหม่ สูตรใหม่สูตรใหม่แม่ จบไฟครับจบไฟ อ่าไปสวรรค์ก็ได้ไปสวรรค์ก็ได้แม่แม่ไปสวรรค์ก็แม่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 ไอ้บอลอดล่ะไอ้บอลอดล่ะแม่ไอ้บอลอดนั่นก็บอลอดล่ะนั่นไอ้ก็บอลอดล่ะแม่มันไอ้เขาพีชกระจายบ่แม่
An enemy has been defeated.
ไอ้บอลอดล่ะ
Bloodbath.
เห็นบอแม่ไอ้ตีกับหลังเห็นบอแม่
Dominating.
ไอ้ตีกับหลังวัดนั้นวัด
ฝันดีค่ะ
ไทเพิล
รวมตัว
ลูกรักก็ไม่เคยจะเชียร์เลยนะ
โจมตี Dark Slayer โจมตี
ไทเพิลไม่รักนาตาย่าหรอ
skill Ultimate พร้อมแล้ว
Your team has destroyed a tower.
ไอ้พ่อไม่รักนาตาย่าหรอสิบห้าคิวหน่อยเดี๋ยวป่ะ ผมไม้ ผมไม้ ผมไม้ผมไม้ขมปีโอ้เกือบพี่ป่าคิวพี่น้อง ไม่เป็นไรขยายอันติกลับหลังไม่มีใครเห็น จะเปิดโลมให้ดูนะครับโลกโปรไฟล์โคตรสวย
หนูฝากไว้ก่อนดูอยู่ แต่จะดูจบไหมอีกเรื่อง
อืม
หมานนท์
หมานนท์ เดี๋ยวมาดูกันว่า ตีมี่นะครับผมโปรไฟล์โคตรมหาโหดเลย เอ่อมันจะยากมีคนเลี้ยงเยอะนะครับ
โคตรโคยกะละมังสามแสน
กะละมังสามแสนครับคนดูตีมี่มาดูครับ โอ้โห โปรไฟล์บักโม่บักแตงบักสังเหลืองอำลามอยู่โอ้โห เดี๋ยวมาดูฝั่งเขานะมีอิมไหม อ้าวคนสวยโดนพี่รังแกนะครับโอ้โห โอเค ล่า ทรูพีมหนึ่งนะฮะ วอลคาร์ด อิมเอรันดอร์ เอรันดอร์อะไรเอรันดอร์ซูพีมสอง อ๋อดีนะไม่เจออดีตอิมเหมือนกันนะฮะพลดูขมปี